คีย์อันนี้คีย์แพงมากอยู่ในคอร์ส
เออ
นะคะ หลายๆคนอาจจะอาจจะเคยเห็นหรือเคยอ่านที่ไหนมาก่อนไม่รู้ แต่อันเนี้ยคือเต้ยใช้จริงจากที่อาจารย์ถ่ายทอด
อืม เออ
ในเนี้ยค่ะก็คือความสุขเนี่ยทุกๆครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เราพยายามทำใช่ไหมคะ แต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันไม่ได้มีความสุข มันไม่ได้มีความสุขเลย
อืม
ซึ่งในคอร์สเนี่ยอาจารย์พูดว่ากดสิบเจ็ดวินาที
อ่า โอเค
สำคัญมาก ความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกยังไง สิบเจ็ดวินาทีแรกเนี่ยสำคัญมากที่จะดึงดูดหรือว่าทำให้ความรู้สึกนั้นอะลงไปสู่จิตใต้สำนึกอะ
ใช่
มันโคตรสำคัญที่เราจะดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นแบบให้มันขยายใหญ่มากขึ้น
อืม อืมอืม
คือแบบช็อกมากตอนที่รู้ ตอนที่รู้ <laughs> ซึ่ง ซึ่งแบบพอรู้พอรู้เรื่องนี้เสร็จปุ๊บคือได้แบบกลัวการคิดลบกลัวการแบบทำให้ตัวเองแบบทำงานแล้วรู้สึกแบบท้อรู้สึกเหนื่อย
อืม
รู้สึก รู้สึกที่มันแบบอยู่ด้านตรงข้ามกันกับความสนุกหรือความสุขอะ
อืม
คือพอเราจับตัวเองทันปุ๊บเฮ้ยตอนนี้กูแบบ ไม่ได้ happy ว่ะ หนูรีบย้าย state เลยค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อืม
ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่มันแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะตัดช่องทางการไหลมาของเงิน
ยิ่งยิ่งทุกข์ก็ยิ่งเงินหายจำไว้เลยเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยคือเอางี้ดีกว่าข้อหนึ่งที่ผมสอนคือหนึ่ง
ใช่
รวยเร็ว โอเคป่ะสองมีความสุข
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีไหนเอ่อวิธีใดวิธีหนึ่งนะ
ค่ะ
ทำอะไรที่คุณมีความสุขสาม ทำงานน้อยมาก
อืม
ทำงานน้อยมากชิวๆไม่เอาแบบที่แบบเขาโอ้โหฟาดฟันเหนื่อยต้องประชุมกับแบงก์ต้องติดหนี้แบงก์ต้องมีภาระมีลูกน้องเยอะๆอะไรไม่เอานะทุกคนไม่เอานะ
อืม
มันมามันมาจากการที่คุณเนี่ยจูนตัวเองก่อนแล้วอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะได้กี่ล้านก็ตามร้อยล้านสิบล้านกี่ล้านก็ตามหนึ่งคุณจะมีเหลือเฟือสอง
อืม
คุณจะมีความสุขในฐานะนั้นคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครที่มีมีพันล้านหมื่นล้านไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขาคุณมีความสุขนั่นสำคัญที่สุดละ
ใช่
แล้วความสุขมันจะเริ่มขยายแล้วมันจะเริ่มเอาเงินเข้ามาเอ่อ ดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นนี่คือวิธีการสร้างที่เจ๋งที่สุดที่ดีที่สุด
ใช่ <laughs> อ่าได้เรียนคอร์สหกร้อยเก้าสิบล้านก็คือเรื่องของอาจารย์เน้นเรื่องของความสุข
อืม
ค่ะทีนี้แบบโห ใช้เงินแหลกเลยอะค่ะ <laughs> ใช้
<laughs>
แต่มีความสุขนะแล้วแปลกมากยิ่งเราใช้
เออ
เงินยิ่งกลับเข้ามาหาเราเยอะมาก
อืมอืม
แล้วก็เราสนุกกับสิ่งที่เราทำพูดกี่รอบก็
อินอิน
เป็นยังไงใช่ใช่
อ่าโอเคก็ต้องแนะนำหน่อย
คือมันทำให้ให้เราปลดล็อกแล้วก็เนี่ยร้อยล้านแรกก็มาจากคอร์สนี้
อืม
นะคะ
สร้างหกร้อยเก้าสิบล้าน
เออหกร้อยเก้าสิบล้าน
ด้วยกฎแรงดึงดูด
ใช่
ผมทำอย่างไร
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นชื่อคอร์สเลย
ใช่
แล้วก็ผมเขียนตอนที่ผมบรรลุหกร้อยเก้าสิบล้านแล้วไงถึงได้แล้วก็สร้างจากกฎแรงดึงดูดด้วยไม่ได้สร้างจากการที่ไม่มีมรดกอ่ะ
ใช่
ไม่ได้สร้างจากการที่มีมรดกไม่ใช่สร้างจากการที่ว่าโอ้โหฟาดฟันลูกน้องเพียบยืมเงินแบงค์
แล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นที่ทำให้เต้ยแบบแตะร้อยล้านไวมากคือไงรู้ไหมคะตอนแรกอย่าตั้งไว้แค่สองร้อยสองร้อยล้านใช่ไหมคะแล้วมันไม่ได้สักที
อืม
พอเรียนจบคอร์สนี้เสร็จปุ๊บระเบิดไปพันล้านเลยค่ะ แล้วใช่ระเบิดคือตั้งเป้าเป็นพันล้านเลยแล้วก็แบบรู้เทคนิคปุ๊บจากคอร์สนี้ใช่ไหมคะตั้งเป้าไปพันล้านปุ๊บร้อยล้านแรกมาไวมาก
จริงอ่ะ ว้าว เออเยี่ยมดีใจด้วย
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ร้อยล้านแม่งมันก็แค่ทางผ่านนี่หว่า
อืม
พอสองร้อยล้านก็เอ้ามันก็คือทางผ่าน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ไม่ว่าจะกี่ร้อยล้านก็คือเป็นแค่ทางผ่าน
ใช่
ที่ทำให้เต้ยมาแตะพันล้าน
แต่จริงๆแล้วในทั้งหมดทั้งมวลอะไรสำคัญสุด
ความสุข
ถูกต้อง